ดูวอลเลย์บอลสดไทยพบโคลอมเบียวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก 2024 แข่งเวลา 19:30 น.นัดสุดท้ายดูสดวอลเลย์บอลหญิงวันนี้ Workpoint ช่อง 23 ออนไลน์ด้านล่าง วันที่ 24 กันยายน 2566 ร่วมเชียร์นัดส่งท้ายให้สุดเสียง วอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก 2024 กลุ่มซีนะ ประเทศโปแลนด์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโคลอมเบีย ลุ้นเก็บชัยชนะนัดที่ 4 และโกยคะแนนอันดับโลกเริ่มแข่งขัน 1 ทุ่มครึ่ง อัปเดตตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงกลุ่ม C ตอนนี้ ทีมชาติไทยรั้งอันดับ 5 แข่ง 6 แพ้ 3 ชนะ 3 มี 8 แต้มขณะที่วอลเลย์บอลหญิงโคลอมเบีย จากอเมริกาใต้ รั้งอันดับ 7 ของตารางชนะ 1 แพ้ 5 มี 3 แต้ม